คาถาความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ฟังแค่1 นาที เรียกเงินเข้ากระเป๋าทันที รวย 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 ตั้งจิตให้สงบ โอมมหาโภคะวิมุตโต สรณังเม อุตตโม มหาลาภา มหาทรัพย์ ไหลมาดังสายนาที เงินทองไหลมา เทมา ดั่งห้วงฟ้าประทาน โชคลาภเบิกบาน เปิดทางแห่งความร่ำรวย ขอพลังฟ้าดินค้ำจุน จิตใจเกื้อหนุนด้วยบุญกุศล สิ่งดีหลั่งไหลไม่ขาด ข้าวของเงินทองพลันเพิ่มพูน นะชาลิติ นะมะพะทะ พุทธสภาวะคุ้มครอง ธรรมะนำทางให้รุ่งเรือง สังฆะเสริมทรัพย์ให้มั่นคง ขอให้ฉันมีปัญญา มีกำลังสร้างทรัพย์ มีโชคมีชัยในทุกการงาน ผู้คนเมตตา นำพาโอกาส ทรัพย์สินงอกงามไม่รู้จบ เงินทองไหลล้นไม่รู้สิ้น ความมั่งคั่งอยู่คู่ชีวิต ความร่ำรวยติดตัวทุกย่างก้าว โอม สุขังโหตุ โอม สมบัติจงเกิด โอม ลาภะปรากฏ พลังแห่งความมั่งคั่งจงเป็นของฉัน นะมะพะทะ ลาภะล้วนมา นะโมพุทธายะ เงินทองเทมา จิตขอรับพลังจักรวาล เปิดประตูทรัพย์ทุกทิศทุกทาง ขอให้วันนี้ พรุ่งนี้ และทุกวัน เต็มด้วยโชคลาภ ความสำเร็จ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ความมั่งคั่งไร้ขอบเขตเป็นของฉัน สาธุ สาธุ สาธุ